มีใครเป็นเหมือนผมไหมครับ ที่อยากทำ CEO Branding ครับ แต่ติดอยู่อย่างเดียวครับ ไม่กล้าออกกล้องครับ ผมเข้าใจดีเลยครับว่าความประหม่าความกังวล หรือการไม่กล้าออกกล้องนั้น กลัวพูดผิดพูดถูกเป็นเรื่องที่ปกติมากเลยครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมขอมาแชร์มุมมองของ Digital Marketing ในยุคปัจจุบันกันดูนะครับ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ Trust Economy ครับ หรือเศรษฐกิจความไว้วางใจครับ จากผลสำรวจของ Edelman Trust Barometer นะครับ ระบุไว้ชัดเจนเลยครับว่าในยุคปัจจุบันครับ ผู้บริโภคครับมีการเชื่อถือ Trust Expert นะครับหรือผู้เชี่ยวชาญตัวจริงมากกว่าดาราหรืออินฟลูเอนเซอร์ครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการจ้างอินฟลูเอนเซอร์นะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับในการเปิดตลาดหรือเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับสินค้าหรือแบรนด์ของเราครับ แต่ถ้าวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของความน่าเชื่อถือหรือความมั่นใจในระยะยาวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าหรือการบริการหรือการแก้ปัญหาให้กับลูกค้านั้น ไม่มีใครครับที่สามารถสื่อสารองค์กรได้ดีเทียบเท่ากับเจ้าของหรือว่าคุณครับ แต่หลังจากนั้นครับกระบวนการการสร้างความเชื่อใจหรือความไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นของลูกค้าหรือผู้บริโภคนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมาจากตัวแบรนด์เองจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับอินฟลูเอนเซอร์ครับเพราะมันจะมีในเรื่องของการสร้างความน่าเชื่อถือในระยะยาวด้วย อีกอย่างที่สำคัญที่สุดคือ ตัวคุณเองนะครับจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ pain point หรือจุดเจ็บปวดของลูกค้าของคุณเนี่ยได้ดีกว่าคนอื่นครับ และเมื่อนั้นเองครับคุณจะสามารถพูดได้อย่างตรงประเด็นได้ว่าสินค้าหรือการบริการของคุณเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์อะไร และมันช่วยไปแก้ปัญหาให้กับเขาได้อย่างไร แล้วทำไมเขาถึงต้องเลือกคุณครับ เพราะฉะนั้นทุกแบรนด์จะเป็นเหมือนกันครับในเรื่องของการสร้างระบบ CRM ครับเพราะต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างลูกค้ากับแบรนด์ไว้ให้ได้นานที่สุดครับจำเอาไว้นะครับมันไม่ใช่แค่การโปรโมตตัวเองครับแต่วันนี้สิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่นั้นมันเป็นเรื่องของการทำ branding ครับและการทำให้แบรนด์ของเราแข็งแรงครับแล้ววันนี้เองนะครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับกำลังมีความสงสัยนะครับว่าการทำ CEO Branding จะทำอย่างไร หรือแบรนด์ของคุณนั้นจะต้องทำการตลาดอย่างไรนะครับคุณสามารถลองมาพูดคุยกับผมก่อนได้เลยครับ consult ฟรีครับและถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนั้นก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้เลยครับยินดีให้คำปรึกษาเบื้องต้นนะครับผมและตัวเราเองนะครับก็เป็น digital agency ที่มีประสบการณ์ในการทำการตลาดในสินค้าและการบริการในหลากหลายอุตสาหกรรมมากๆนะครับแล้ววันนี้ถ้าคุณสนใจนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับได้ที่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับภาคเหนือตอนล่างหรือที่ดีป้าพิษณุโลกนะครับออฟฟิศเราอยู่ที่ชั้น 3 นี่เองนะครับก็เปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะครับก็สามารถเข้ามานั่งพูดคุยกันก่อนได้ และที่สำคัญนะครับสินค้าและการบริการของธุรกิจ CW Media นะครับเรามีหลากหลาย Product มากๆ ไม่ว่าจะเป็นในไลน์ของ Production นะครับจะเป็นในไลน์ของ Digital Marketing นะครับหรือจะเป็นในไลน์ของ Marketing Consult นะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้เลยครับผมยินดีที่จะอยู่ข้างคุณ และผลักดันแบรนด์ของคุณให้ประสบความสำเร็จครับ